ควันเริ่มมาแล้วหนาวขึ้นเลย แต่ก่อนที่เราจะไปปีนกันนะลองดูธรรมชาติของที่มิทาเกะดูสิ ฮัลโหลสวัสดีครับก็พบกันแล้วก็ Miki Climbing กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่2นะ วันที่2แล้วที่อาร์ตมามิทาเกะหลังจากที่อาร์ตปีนมิทาเกะไปเมื่อวานใช่ป่ะอาร์ตก็รู้สึกว่า อาร์ต lack of skill of climbing outdoor ก็คือหมายถึงว่าอาร์ตรู้สึกว่าอาร์ตยังขาด skill ในการปีนผาจริงอยู่ค่อนข้างเยอะวันนี้อาร์ตก็เลยมี plan วันนี้มี plan อย่างเมื่อวานอาจจะแบบเหมือนลองเดินหาเพราะอาร์ตไม่ได้มานานแล้วไม่ได้มาเป็นปีแล้ว ลองเดินหาว่าไอ้ boulder มันอยู่ตรงไหนแล้วก็ลองปีนดู skill ตัวเองอะไรพวกนี้แต่พอปีนเมื่อวานอ่ะคือมันมีบาง route ที่อาร์ตรู้สึกว่าต้องใช้เวลาปั้นอะไรพวกนี้แล้วเมื่อวานก็หนาวไม่ค่อยชินกับอากาศด้วยแล้วก็รู้สึกว่าการใช้เท้าของเรายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่วันนี้อาร์ตก็เลยมาวันที่2แต่วันนี้จะมาปีนง่ายนะอาร์ตก็เลยรู้สึกว่าโอเคก่อนที่อาร์ตจะกลับมาปั้นโปรเจกต์วันสุดท้าย อีกวันหนึ่งวันที่3ที่อาร์ต plan มามิทาเกะวันที่3ก่อนที่จะกลับที่ไทยเนี่ยอาร์ตอยากรู้สึกว่าเราได้ฝึก skill การปีน outdoor นิดนึง วันนี้อาร์ตก็เลยมี plan แบบที่อาร์ตบอกอาร์ตมี plan ที่จะมาปีนง่ายคือจะปีน route ตั้งแต่ VB จนถึง V2 อ่ะให้ได้เยอะที่สุดวันนี้แล้วก็เพื่อให้เราเขาเรียกอะไรให้เรารู้จัก ให้เราหนาว <laughs> พูดไม่ออก ให้เราได้รู้จักหินหลายๆแบบ route หลายๆแบบของ outdoor ซึ่งหินก้อนแรกที่จะปีนก็คือตรงนี้มันจะมี V มันมี V4 V5 แต่จะไม่ปีนนะจะปีนแค่ VB จนถึง V2 เนี่ยหินข้างหลังเลยก้อนใหญ่เนี่ย เดี๋ยวก็ได้เห็นก็ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนกินกาแฟ กินข้าวเมื่อเช้าคือ ถ้าบอกว่าตื่นสายก็ไม่สายแต่ว่าคือเหมือนก็ไม่ได้เตรียมอะไรมานะก็เลยซื้อขนมปังที่ตรงมิทาเกะ station มา ก็เดี๋ยวกินอันนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มปีนแล้ว โอเค เดี๋ยวขอพักกินข้าวนึงแล้วเดี๋ยวเราไปลุยปีนพร้อมกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปปีนกันนะ ลองดูธรรมชาติ ของที่มิทาเกะดูสิ คือน้ำคือใสมาก เหมือนได้อะไรนะมาปีน outdoor ใช่ไหมแล้วเราก็มาชมธรรมชาติ โอเคเดี๋ยวกินกาแฟต่อแล้วเดี๋ยวปีนกันละ คือเมื่อกี้กำลังจะเริ่มปีนละ แต่ว่า อยู่ดีก็เห็นอะไรนะ eagle อ่ะเหยี่ยวบินผ่านก็เลยหยุดถ่ายวิดีโอเดี๋ยวอาร์ตขึ้นให้ดูไม่รู้มันเห็นเท่าที่อาร์ตเห็นหรือเปล่านะเพราะปกติเวลาเราถ่ายกล้องมันจะไกลกว่าใช่ไหม I'm amazed <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเริ่มปีนกัน โอเค โอ้ย หลุดแรกผ่านไปแล้ว ยากกว่าที่คิด <laughs> เอาว่าเพราะมันเย็นแล้วมันก็ลื่นด้วย โอเค หลุดซี่ ปีน outdoor นี่ you have to trust your feet จริงๆ เฮ้ยอีกสักหลุดแล้วกันก่อนพัก slope เชีย โอเค เดี๋ยวพักแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวปีนต่อที่เหลือ พักก่อนหนาวแล้ว จริงๆให้อยากให้ดูมุมนี้นะ มุมนี้ มันเห็นวิวด้านซ้ายเห็นปะ เฮ้ยพักเดี๋ยวมาต่อกันที่ V2 เริ่มตัวนี้ อ๋อแล้วขึ้นมาตรงนี้ เพราะว่า crash pad ต้องอยู่นี้ โอเค ถึงอากาศมันจะเขียนว่าแบบ 13 14 ก็จริงใช่ไหม แต่เพราะว่า มันอยู่ตรงเขาไง แล้วมันไม่เหมือนในเมืองที่แบบ 13 14 ในเมืองนี้อาจไม่หนาวเท่าไหร่นะ แต่ตรงนี้ 13 14 นี่คือโดนลมปะทะทีนี่สถานที่เนี้ย อุ๊ยทำไมมีแต่ sloper วะเนี่ย โอเค เจอจักแหละ จับไม่ถนัดเลย โอเค โอ้เหนื่อยเลย โหลดนี้คือ sloper V2 sloper พักไปหนึ่งปั๊มเลยเนี่ย ดูดิ โอเค เปลี่ยนมุมบ้างแล้วกันนะ เหลืออีก2 route route นี้ก็คือ V2 เหมือนกัน ไม่รู้จะเห็นแค่ไหน มันขึ้น มันจับตัวเนี้ย กับตัวเนี้ยที่คนละมุมที่มองไม่เห็นแล้วมันขึ้นไปตรงๆเงี้ย เดี๋ยวเหลืออีก2 route แล้วเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนหินแล้ว อาจจะเดินไปฝั่งโน้นบ้าง ฝั่งนู้นเหมือนมี route ที่แบบ V0 ถึง V2 เยอะ ฝั่งที่ไปเมื่อวานนะมีแต่ gate ยากๆ ไม่มีแต่แบบ V0 แล้วก็ไปแบบ V แบบ 5 6 เลยแล้วเนี้ย แต่วันนี้มันไม่ใช่ target ที่เราจะทำไง โอเค พร้อมปีนแล้ว โอ้ เท้าสูงเกินไป เห็นนะ ตรงนี้เห็นเท้าอยู่ ใช้ความตัวอ่อนเขาสู้ โอเค โหลดนี้ straight forward มาก ปีนหินจริงนี่ต้องแบบ ดูเท้าดีๆของจริง เดี๋ยวเหลืออีกโหลดหนึ่งนะ โหลดสุดท้ายของหินก้อนนี้ มันเป็น traverse traverse คือการปีน ข้างมาอย่างเงี้ย มันเริ่มจาก ตรงมุมหินตรงนู้น ตรงที่อาร์ตปีนไอ้ตรงนั้นน่ะ แต่จับข้างล่างนะ แล้วก็จะปีน ตามขอบหินแตกตรงเนี้ยมาเรื่อยๆ มาถึงตรงเนี้ย แล้วก็ มาจับตรงที่เริ่มซีคือก้อนนี้เลย ก้อนนี้ แล้วก็ขึ้น แล้วก็จบ V2 เหมือนกัน traverse ดูจัดตัวจัดตัวนะ แต่คือตัวสูงไงว่ามันน่าจะยาก เพราะมันแคบมากเลยอะ ลองดูไม่เป็นไร โอ้ เฮียแคบสัตว์ อ๋อ อันนี้ก็ใช่ใช่ลืม โอ้ โห โอ้ เฮียปั๊ม <laughs> ต้องพลิกตัวให้ได้ก่อนนึง หาตัวจับก่อน โอ้ เฮียอ๋อ โอ้เหนื่อย หายหนาวเลย โอ้ อ๋อ เอ้ยเหี้ยลื่น โอ้ โอ้ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เมื่อคุณมา Boulder Outdoor สิ่งที่คุณเจอคือ อันนี้ แล้วลุยต่อละเดินต่อ คือมา Boulder Outdoor นี่คือต้อง hiking เอาด้วยนะ ไกลเหมือนกัน จริงก็ไม่ไกลขนาดนั้น แต่ว่าต้องเดินนิดนึงอะ ไป สวยไหมสุดยอด แล้วดูอีกฝั่งนะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นเมือง ไกลๆนู้น โอเค เราไปเดินกันต่อมาถึงแล้วก้อนที่อยากมาเลข9โซนฮัตสึเดนโช area อันนี้มันมีพวก V มันมี V4 V5 ด้วย V7 ก็มียากๆก็มีนะ แต่มันมี V ง่ายๆเยอะ ก็เลยจะลองปีนไอ้พวก V ง่ายๆดู อันนี้น่าจะเป็นก้อนสุดท้ายแล้ว เพราะตอนนี้มันเกือบ3 โมงแล้วไม่อยากกลับช้ามากด้วยวันนี้เผื่อแบบได้ออกไปข้างนอกบ้างเมื่อวานคือเหนื่อยมาก <laughs> กลับถึงห้องอาบน้ำแป๊บเดียวสลบงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย จะได้ไม่เสียเวลา เริ่มหนาวด้วย ไม่น่าใช่ โอ้ย VB เหรอเนี่ย โอเค ง่ายจริง <laughs> สองมูฟถึง หลุดเลยวะเนี่ย โอเค เมื่อกี้ไปดูข้างหลัง V2 มา V2 มันมีอยู่2หลุดมั้ง แต่ว่าเขามี remark ว่าแบบเหมือน hold original hold มันแตกไปสักอย่างอ่ะก็เลยไม่แน่ใจ แล้วก็ V2 อีกอันหนึ่งที่ตอนแรกอันเล็งไว้อ่ะ มันต้องมี pad มากกว่า1อัน เพราะมันปีน traverse แบบสูงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ แล้วตรงนั้นเป็นหินหมดเลยก็เลยแบบรู้สึกเสี่ยงก็เลยอย่าปีนเลยดีกว่า แล้วมันเป็น sloper ด้วย มีโอกาสร่วงเยอะ ก็เลยรู้สึกว่า ควันเริ่มมาแล้ว หนาวขึ้น โอเคเอารู้สึกว่าวันนี้พอแล้วเก็บหนังไว้ปีนอีก2วัน ยิมวันหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมาเก็บโปรเจกต์ ที่มิทาเกะเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวต้องเดินกลับไปที่ไปคืน pad ที่เช่ามาด้วย แล้วก็เผื่อมีเวลาไปกินอะไรข้างนอกหน่อยวันนี้ ส่วนใครที่ยังไม่ดูคลิปแรกของอานะดูได้ที่ลิงก์นี้เลยนะ